สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะฮะแอดมินโจ้นะจากสวนแตงพาณิชย์นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใส่จานเอ็นตัดหญ้ามหัศจรรย์ KATANA นะฮะ คือไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ลูกค้าทางร้านสั่งไปเยอะมากนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์กลับเข้ามาเยอะพอสมควรว่าเฮ้ยคุณโจ้มันใส่ยังไง วันนี้ทำให้ดูเลยดีกว่านี่อย่างนี้นะเวลาสั่งซื้อไปนะฮะก็ต้องขอบคุณสำหรับยอดสั่งซื้อทั้งทางเพจแล้วก็ทาง Shopee นะครับ วันนี้ผมทำให้ดูเลยเนี่ยเวลาไปมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะไปเวลามันไปมันเป็นแบบนี้นะสังเกตไหมส่วนใหญ่ผมทำให้ดูตั้งแต่ เบื้องต้นครั้งแรกเลยนะที่แบบพอไปถึงแล้วเขาทำยังไงบ้าง เห็นไหมฮะ พอไปบางครั้งเนี่ยมันอาจจะขดอยู่แบบนี้หรือว่ามันมีเส้นยืดออกมาแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลนะครับสอนให้นะตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเราก็แกะเลยฮะ แกะเลย นี่ แกะออกมา มันเป็นที่นิยมมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ยคือลูกค้าชอบมากลูกค้าบอกว่าเฮ้ยมันใช้ดีน้ำหนักมันดีเวลาตัดลงไปด้านล่างแล้วน้ำหนักมันดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันแข็งแรงมันเนื้อมันแข็งมากๆอ่ะคือเนื้อเหล็กมัน หนานะครับเพราะฉะนั้นไอ้การคงรูปของมันก็จะดีกว่า มา นี่นะฮะ จริงๆเขาจะใส่มาให้แล้วนะแต่ว่าอันนี้ผมสอนเลยสอนวิธีการใส่ เราก็ดึงออกมาแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปจาน แล้วก็เอ็น นี่นะครับ เอ็นก็จะยาวกันอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งเกือบ2 เมตร นี่ประมาณนี้นะ วิธีการเริ่มต้นเลยคือลูกค้ามาดูทางนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งนี้ นะครับเราก็เอาเอ็น ปลาย2อันเนี้ย เนี่ย เสียบเข้าไปในรูตัวนี้ อย่างนี้ คนละรูอย่างคนละรูอย่างนี้นะเห็นไหม เห็นไหม ออกมานะคนละรูเห็นไหมฮะเข้าไปคนละรูอย่างนี้นะ อย่างนี้ เดี๋ยวนะเสียบให้มันออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ดึงให้อันนึงมันยาวกว่าอันนึงสักรอบนึงนะอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ แบบนี้ นี่นะเสร็จแล้ว ลูกค้าก็ดึงเลย จับคู่กันแล้วดึง อึ๊บจนมันล็อกแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่มันก็คือสุดตรงนี้เห็นไหม
ลองดู
เห็นไหมสุดมาแบบนี้ แล้วลูกค้าก็จับคู่อย่างนี้เลยนะ จับคู่แบบนี้นะแล้วก็หมุนไปเลย หมุนไปเลยฟ้าบ ฟ้าบ ฟ้าบ ฟ้าบเห็นไหม นี่นะครับอย่างนี้นะ นะ แล้วก็ลองดูนะลองดูว่าเฮ้ยโอเคมันยาวถึงตรงนี้ยังเราโอเคกับมันไหม ถ้าโดยส่วนใหญ่ผมก็จะให้ประมาณนี้ พอถึงล็อกนี้ของมันเอาเส้นสั้นนะเอาเส้นสั้นนะออกก่อนลงล็อกไปอย่างนี้ปุ๊บ นี่ ถ้ามันยาวไปถ้ามันสั้นไปก็ล่นมาล็อกนี้ได้นะครับล่นมาล็อกนี้ให้มันยาวขึ้นได้นะแต่อยู่ประมาณนี้ก็คือใช้งานได้แล้วและอีกเส้นหนึ่งเส้นยาวนะก็ขดต่อมา แล้วก็มาออก ฝั่งตรงข้าม นี่ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยนี่พร้อมใช้งาน นะครับก็เอาไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ นะ นี่ เพียงแค่นี้เองเราก็จะได้จานเอ็นตัดหญ้ามหัศจรรย์นะของ KATANA นะครับไปใช้งานกันแล้วถ้าเส้นเอ็นตัวนี้ มันมีจำหน่ายแยกนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้สั่งซื้อเพิ่มได้นะฮะตัวนี้หน้าร้าน ตัวเราเสนอตัวนี้อยู่นะครับ250 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทาง นะครับสามารถสั่งเข้ามาได้ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเอ็นก็สามารถติดต่อซื้อเพิ่มได้มีทั้งสี่เหลี่ยมแบบนี้มีทั้งมีไส้แล้วก็มีทั้งเป็นกลมคือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับครับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆเสนอเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ